ไว้เผื่อตกน้ำ
เออ และเพราะฉะนั้น sculpture ชิ้นนี้จะจะรับใช้มวลชนด้วย
ค่ะ
นะอันนี้เป็นความคิดของผม
หลัง
แต่อีกอย่างอีกอย่างการใช้ไม้นั้นมันเป็นไม้เก่าทั้งหมด
โดยที่ อืม
มันเป็นเป็นการงาน upcycle อ่ะ มันไม่ใช่รีไซเคิลนะ
ใส่
มันมันเป็นโจทย์ใหม่ที่เราเราเห็นว่ามันสวยอ่ะ เราให้ชีวิตมันอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อืม upcycling
ใช่ไหมใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ต้องไปทิ้งไม้อ่ะ
อาจารย์เอาไม้จากที่ไหนบ้าง
อ๋อมันมันก็มีที่ขายอยู่ละเขาเขารื้อบ้านเก่าขาย
อืม อ่า from the old house and they sell it
เรา หรือหรือเขาเขาขายอยู่ละ เราก็ซื้อมา เดี๋ยวจะพาเขาไปดูว่ามันมีทิ้งร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เมื่อกี้ไป ได้อาจารย์นำ
ครับครับ
ด้านด้านหน้าคือด้านนู้นใช่ไหมครับ
ด้านหน้าทางโน้นครับ
ทางนู้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังกำลังจะทำสะพานนะครับเชื่อม
นี่ทำสะพานให้
อ๋อ
เชื่อมขัวศิลปะเนี่ยครับ
สามแสนห้า
โอ้
อ่าอ่า จะจะจะทำสะพานเชื่อม
เท่าแก่ออกให้อีกอะ
อ่า
อ่า
แล้วตัวที่เห็นข้างบนโครงเหล็กนั้นเป็นตัวหลังคา
อ่าจะเราจะมุงด้วยแผ่นอะคริลิกใส
อ๋อ
อยากจะให้มันเห็นข้างในด้วย
แต่ว่าให้มัน
อ๋อ
ถ้าเราใช้
กันน้ำ
อ่าใช่
แสดงว่างานไม้อาจารย์เสร็จหมดแล้ว
ให้กันน้ำ อ่าเราเราทำแค่เนี้ย
ทำแค่นี้แต่นี่เหลืองานเหล็กเลยหลังคาอย่างเดียว
อ่า ใช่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 เหลือหลังคาและหลังคาใสอยากจะให้มันเห็นทั้งทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
ครับ ทั้งทั้ง อ๋อ
แล้วอยู่ข้างบนมันจะ
มองลงมา
มันจะมองมันจะเห็นแสงอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะให้มันมีชีวิตอย่างเงี้ยนะไม่งั้นมันก็ยุบอยู่ตรงนี้
ครับ
ไม่งั้นมันไม่โปร่งอ่ะ
ได้ครับครับ
แต่ว่ามันจะล้อเหล็กที่คุณบาสเขาทำด้วยเหมือนกันนะโดยโดยไม่ได้เจตนานะมัน มันมัน <laughs> มัน
อ๋อพอโดนแดดแล้วมันจับมันจะร้อนใช่ไหม
อ่าเหล็กเนี้ย
องศาการ
อ่า
การออกแบบมันจะเป็นเหมือนรูฟข้างบนนะครับ
อ่า อ่าคล้ายๆอย่างเงี้ย
คล้ายๆกัน
เหล็กมันก่ายกันไปกันมาเงี้ยมันมันด้วยบังเอิญ
อื
อ่าด้วยบังเอิญ
ม
ตอนแรกเราจะออกแบบเป็นไอ้
อ่า
ล้อล้อ
อ่า
เขาเรียกยอดทรงไทย
กันพอดี
แต่ว่ายอดทรงไทยดูแล้วไม่น่าจะทนลมทนฝนก็เลยว่าเป็นเหมือนที่พันรูฟ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
ที่ประเทศ
อ่า
ต่างที่ต่างประเทศครับ
อาจารย์คะ
รู้
ครับครับ
แต่ว่าฝานี่ไม่มี มีแต่หลังคา
ไม่มีมันศาลาไม่มีฝา
ศาลามันโล่ง
อ๋อ
ศาลาต้องไม่มีฝา
เอาแล้วฝนอะไรเวลาโดนชิ้นงาน
เขามีอะคริลิกข้างบน
ชายคา
ฝนเราก็อย่าไป
กับอ่า
อ่ามันไม่ใช่ฝนมันก็จะไม่ตกทั้งทุกวัน
ค่ะ
อ่าใช่ไหม
อ๋อ
ศาลามันเป็นอเนกประสงค์อะ
ค่ะ
ประชุมได้เลคเชอร์ได้
ชื่อตัวนี้ชื่ออะไร
กิจทำกิจกรรมได้เพราะ
สมรัก
ไม่ใช่นะตัว
เด็กๆที่นานาชาติก็จะมาใช้
อย่างอย่างที่นี่
ครับ
มันมีกี่มีกี่ชิ้นงานครับอาจารย์ตรงเนี้ยบริเวณเฉพาะตรงเนี้ยครับ
ที่ที่ เออน่าจะเยอะเหมือนกันผมผมไม่ทราบ
ทราบไหมครับไม่ไม่ทราบไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับไม่เป็นไร แต่แต่ตรงนี้คือเขาสร้างเป็นถาวรเลยถูกไหมครับ
อันนี้
อันนี้ถาวรอ่ะอันนี้ด้วยไหมครับอันนี้ด้วยป่ะไม่ไม่แน่
ผมตั้งใจ อันนี้มันก็ไม่ถาวรมันก็จะอยู่เท่าที่มันอยู่ได้
อันนี้ยัง ยังไม่ระบุ
ไม่ไม่ได้ผูกแต่อันเนี้ยถาวรแน่
น่าจะสัก ผมว่าน่าจะสักไม่เกินห้าปี
อ๋อ
ไม้ไผ่มันจะอยู่ได้แค่นั้น
อ๋อครับ
แต่มันก็ดีละมันก็รับใช้งานละ
อืมก็ก็พอระยะเวลามันก็โอเคนะอาจารย์
นะ ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยาวนาน
ก็มันมีหมุดหมายของ
ก็
อาจารย์อาจารย์ตั้งชื่อผลงานอาจารย์หรือยัง
มันว่า
เออว่า
เอ่อศาลา สวน sculpture ศาลาสวนประติมากรรม
อ่า
อ่า
อ๋อ
อ๋อส่วนที่มา
ครับ
ปฏิมา
มันมันจะเป็นสวนมันจะเป็นสวน
ภาษาอังกฤษเรียกอย่าง
อือหือ
ศาลาศาลา
ศาลา
ศาลา อ่า sculpture garden
ศาลา Sculpture Garden
ศาลาอ่าศาลา sculpture garden เราทับศัพท์เลยศาลา
โอเค
อ่า
Will they have any, any of his pottery? จะมีงาน
เอ่อมีมีมีงานเท่าไหร่
มีงานยี่สิบห้าชิ้น
ครับของของคุณด้วยไหมครับ
รวมรวม ผมอันนี้งานนี้ <laughs> คือคืองานของผม
เนี่ย
อ่ะ
แต่ก็ผมจะทำ
ของอาจารย์เป็นเป็นเป็นโครงสร้างศาลา
ทำ sculpture อีกชิ้นกำลังขุดหลุมทำด้วยเศษไม้ทั้งหมด
อ่าฮะ
ที่ที่เหลือ ผมจะทำประกอบมันเป็น sculpture ชิ้นหนึ่ง
อ๋
อ่า
อ่ะ
โอเค
อ
เศษไม้ที่เหลือเนี่ยที่เหลืออ่ะ
เราใช้ประโยชน์อีก
ใช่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 ไม่ให้มันเหลือ
อืมไม่ได้ไม่ได้เหลืออ๋อไม่ได้ทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วว่า sculpture มันจะเป็นยังไง
เอ
กำลังขุดทำฐานนะนะนะทำฐานทำ
อน่าน่า
ฐาน
Use that wood to to make the
อ่า
นะฮะที่
sculpture.
อ่า
คนเขาขุดอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับ
ใช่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 
Oh, just
ผมกำลังจัดการว่า
for the
ตั้งให้มันทะลุขึ้นไป เราจะเอาไม้ทุกอย่างประกอบแล้วก็ทาสีให้สวยงามเงี้ย
อืม อ๋อครับผม
ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่มันอยู่ในจินตนาการละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นจะเห็นนะจะเห็นนะจะเห็น
อ่า ใช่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  ใช่ผมก็ยังไม่รู้จะจะจะทำยังไง เดี๋ยวไปซัดหน้างานเลยเงี้ย
โอ้
อาจารย์ว่าจะเสร็จสมบูรณ์สวยงามวันที่เท่าไหร่
เออประมาณเมื่อไหร่
ไม่เสร็จผมก็เสร็จไง
ต้องเสร็จให้ทัน
ใช่เออ
ช่วงช่วงช่วง
งาน
เออเออ
ต้นเดือนเห็นไหมอาจารย์
หนูไม่รู้
อาจารย์คะ
ฮะ
อาจารย์
ไม่รู้นะ
หนูไม่รู้แต่เราไม่รู้
คะ
อ่า
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอา
ห้ามไม่รู้สิสสร
อาจารย์ทำศาลาเสร็จใช่ป่ะคะ แล้วอาจารย์จะเอางานยี่สิบห้า
เสร็จ
ยี่สิบห้าชิ้นเป็นงานใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ งานใหม่งานใหม่
อาจารย์ทำใหม่
ของของไม่ไม่ใช่ของผมของศิลปินทั้งเชียงราย
สำหรับอันนี้ อ๋อของคนอื่น
ศิลปินทั้งแก่ทั้งหนุ่ม
เป็นเซรามิกเหรอคะ หรือเป็นอะไร
เซรามิก wood
อ๋
carving stone carving ที่เป็น
อ
sculpture
อยู่ที่เดียวกันนี้ใช่ไหมคะ
sculptor sculptor จะอยู่ที่เชียงราย
มันก็เลยเหมือนว่าอะไอตัว pavilion ศาลาของอาจารย์เหมือนเป็นแบบ
ครับ ครับ
อย่างนี้เลยครับ
เป็น เป็นที่ showcase ของศิลปิน
อ่ะ ของศิลปินท้องถิ่น
ของงานคนอื่น
อ่ะท้องถิ่นระดับโลกก็มีแต่เขาอยู่ที่นี่เป็นท้องถิ่น
โอเค โอเค โอเค
อ่ะซึ่ง
ก็คือก็คือทำเหมือนเป็น space
อ่ะ อ่ะ space ครับ
หน้าที่มันเป็น space
หน้าที่ space และรับใช้ sculpture
โอเค
ที่ที่จะมาตั้งข้างใน
ก็คือ art gallery เนาะ
ก็มันก็เป็นเป็น
open air
sculpture ซ้อน sculpture เข้าไปใช่ไหมอ่ะ
สิ่งที่จะเห็นในงานนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ครับก็จะอีกอีกสักพักนะมันลานนี้มันจะเป็นลานที่มีเก้าอี้อะไรวาง แล้วก็เขาจะข้ามสะพานไปนั่งชิวๆผิงแดด
อืม
ตอนตอนหน้าหนาวเดือนหน้ามันก็หนาวกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับแนะนำ
ผมก็อยากให้เขาผิงแดดอ่ะ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าโครงสร้างนี้แบบ
ไม้เก่าเลย
โอเค
ไม้เก่าไม้ที่ใช้แล้วอ่ะ
ค่ะ
แต่ให้ให้เป็นประโยชน์อีกอย่างแล้วโจทย์มันก็เป็นอีกอย่างมันมันสวยงามนะ ไม้ที่เราทิ้งอ่ะ อ่าเราเรามาทำ create ให้มันเกิดเกิดบางอย่าง ใช่มันมีร่องรอย แต่ว่าผม
แล้ว
ยังไงไม่รู้เราชอบร่องรอยเก่าๆเนาะเราคนเก่าหรือเปล่าไม่รู้
แล้ว แล้ว คนเก่า
แต่โจทย์มันเป็นโจทย์ใหม่นะ มัน
ค่ะ
ไม่อยากให้มันเป็นศาลาเฉยๆอย่างเงี้ย
นี่คือโจทย์
ศาลาชี้โดเดอย่างเงี้ย
แล้วแล้วฟอร์มนี้มันอาจารย์ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
มันก็สนุก อ่ะ เอ่อแรงบันดาลใจมาจากไม้ เพราะว่าไม้มันไม่เท่ากันเลยเห็นไหม
ค่ะ
ทีแรกผมจะตัดมันทิ้งทั้งหมดนะ
ค่ะ
แต่ว่าเกิดความคิดว่า เอ๊ะทำไมเราต้องตัดมันอ่ะ มันสวยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออเออมันสวยนะ มัน โอ้โหอย่างงี้ แล้วก็มีคนห่วงว่า โอ้โหวิศวกรห่วงว่า เดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไง มันก็จะล้มอุ้ยเราทำศาลางะไม้มาเยอะแล้วอ่ะ
ค่ะ
เราเรารู้ เรารู้ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดว่ามันสองสามวันก่อนมันมี earthquake ใช่ไหม มันมันพิสูจน์แล้ว <laughs> มันไม่ไปไหนอ่ะ ไม่ไปไหน อย่าอย่าขนาดหลังนี้ยังไม่ไปไหนเลย
Thailand Biennale เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทย และศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน Thailand Biennale เชียงราย